Story Reader สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงนิยายอิงประวัติศาสตร์อีกเล่มหนึ่งที่เชื่อเหลือเกินว่าถ้าสายที่ชอบนิยายพีเรียดก็น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ขึ้นหิ้งในดวงใจของหลายๆคนนะคะ โดยนามปากการัตนสยาม สู่ฝันนิรันดร เรื่องย่อคร่าวๆก็คือ เจ้าสัวเจิมศักดิ์ราชเสนาคหบดีผู้มั่งคั่งวัย เจ็ดสิบห้า ปี เป็นเจ้าของธุรกิจชั้นนำของประเทศ ได้รับภารกิจสำคัญที่ถูกสั่งให้ตกทอดกันมาด้วยเรื่องให้ตามหาสตรีนางหนึ่งที่มีนามว่าเฟื่องตามบันทึกที่ได้เขียนเอาไว้ตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษสมัยกรุงธนบุรีและมีหลักฐานทางวัตถุคือเสื้อผ้านาฬิกาและบัตรเคลือบพลาสติกที่ถูกเก็บรักษาเอาไว้เป็นอย่างดีโดยเจ้าสัวมอบหมายให้รัฐมนตรีเจิมพัฒน์ลูกชายคนโตเป็นผู้นำไปหาข้อมูลนำความไม่พอใจมาให้กับสมาชิกในครอบครัวแต่เหมือนโชคชะตาถูกกำหนดเมื่อเจ้าสัวและพีรพัฒน์หลานชายได้พบกับช่างภาพสาวที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนบันทึกและที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือช่างภาพสาวผู้นั้น เรียกตัวเองว่าเฟื่องและการพบกันครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ประหลาด พัดเฟื่องเริ่มฝันถึงชายโบราณคนหนึ่งพร้อมกับเสียงนุ่มๆที่เรียกนางว่านางเฟื่อง กวินเพื่อนสนิทของพัดเฟื่องเป็นอาจารย์ประจำคณะโบราณคดีได้ขอร้องให้พัดเฟื่องไปช่วยเหลือแนะนำเทคนิคการถ่ายภาพให้กับนักศึกษาเป็นเหตุให้พัดเฟื่องได้พบกับพีรพัฒน์อีกครั้งพีรพัฒน์เป็นลูกศิษย์ของกวินพีรพัฒน์ตกหลุมรักพัดเฟื่องเขาอย่างจังเจ้าสัวจึงออกอุบายว่าจ้างบริษัทที่พัดเฟื่องทำงานอยู่โดยระบุให้พัดเฟื่องเป็นคนเดียวที่ได้รับสิทธิ์ในการนำเสนองานเจ้าสัวพาพัดเฟื่องไปชมเรือนไทยหลังใหญ่นำภาพเขียนบรรพบุรุษให้พัดเฟื่องดูเป็นภาพชายที่พัดเฟื่องเองก็เคยฝันถึงหารู้ไม่ว่านั่นเป็นเล่ห์กลที่เจ้าสัวได้เปิดฉากให้พัดเฟื่องได้รู้จักกับหลวงพิพิธราชเสนาเข้าแล้วเจ้าสัวได้มอบสร้อยพร้อมกับจี้หินสีดำให้กับพัดเฟื่อง และกำชับให้ท่องคาถากำกับอย่าได้ขาด พีรพัฒน์รู้สึกว่าความลับที่เจ้าสัวพยายามพาพัดเฟื่องย้อนอดีตด้วยความรักที่มีต่อพัดเฟื่องเขาจึงหาหลักฐานต่างๆที่เจ้าสัวเก็บเอาไว้ไปทำลายทิ้ง พีรพัฒน์เริ่มขัดแย้งกับเจ้าสัวและขอร้องให้เจ้าสัววางมือจากพัดเฟื่องแต่เจ้าสัวกลับสั่งลูกน้องให้จับตัวพัดเฟื่องไปกักบริเวณขณะนั้นพัดเฟื่องทำงานอยู่ที่ใกล้ๆกับวัดระฆังและกำลังจะกลับบ้านกับกวินพัดเฟื่องได้ยินเสียงสวดคาถาโอมพระพะโลกะรัฐวารังตลอดเวลาครั้งแรกก็เข้าใจว่าเป็นเสียงสวดมนต์จากวัดแต่เมื่อนั่งในรถจะกลับบ้านก็ยังคงได้ยินเสียงสวดอยู่เสียงดังชัดเจนจนเผลอสวดคาถาตามจนกลายเป็นเสียงเดียวกัน ฉับพลันก็เกิดเสียงเปรี้ยงลงมาที่รถที่กวินขับอยู่หลังเหตุการณ์สงบกวินต้องตกใจเมื่อพัดเฟื่องหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยพัดเฟื่องกลับมาปรากฏกายภายในโบสถ์วัดบางหว้าใหญ่ในสมัยกรุงธนบุรีในปี สองพันสามร้อยสิบสอง พัดเฟื่องตกใจมากพยายามจะวิ่งหนีออกจากโบสถ์แต่ถูกชายผู้หนึ่งกระชากร่างเข้าสู่อ้อมแขนเธอเห็นชายผู้นั้นอย่างชัดเจนเป็นชายโบราณที่เธอลงรูปนั่นก็คือหลวงพิพิธราชเสนาหลวงพิพิธราชเสนาพาเธอมาฝากเอาไว้กับนางสำลีผู้เป็นพี่สาวเพื่อให้ความปลอดภัยกับหญิงแปลกหน้า ผู้ทำให้หัวใจของหลวงพิพิธราชเสนาหวั่นไหวทันทีที่เขาเห็นหน้าพัดเฟื่องเหมือนกันขณะนั้นกวินต้องเผชิญหน้ากับปัญหาที่พัดเฟื่องหายไปจากครอบครัว ของเธอโดยไม่มีใครเชื่อว่าพัดเฟื่องเนี่ยหนีหายไปไหนกลับคิดว่ากวินเป็นคนลักพาตัวพาพัดเฟื่องไปซ่อน พัดเฟื่องเองที่ย้อนกลับไปอยู่ในอดีตก็พยายามจะไปพบกับองค์สังฆราชศรีเพื่อที่จะหาทางกลับสู่ยุคปัจจุบันเป็นเหตุให้พระยาอนุชิตราชาจางวางกรมพระตำรวจพบเธอและก็ชอบเธอในทันทีขณะเดียวกันเธอก็ได้สร้างศัตรูที่ชื่อว่าพุทธซ้อนเนื่องด้วยเสียงโจษจันความงามของนางเฟื่องทำให้สาวงามอย่างพุทธซ้อนไม่พอใจและยิ่งได้รู้ว่าอาศัยอยู่เรือนเคียงข้างกับหลวงพิพิธราชเสนาชายที่เธอหมายปองอยู่พุทธซ้อนจึงออกอุบายใส่ร้ายนางเฟื่องว่าแอบคบกับพระยาอนุชิตจนเป็นที่โจษจันสร้างความไม่พอใจให้กับหลวงพิพิธอย่างมากนางพุทธซ้อนก็แสดงความเป็นเจ้าของหลวงพิพิธอย่างออกนอกหน้าทำให้คนทั้งคู่ผิดใจกันหลวงพิพิธเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดื่มเหล้าจนเมามายและเอ่ยปากบอกรักกับพัดเฟื่องแต่สายไปแล้วเมื่อทางพุทธซ้อนบอกให้ทางหลวงพิพิธเตรียมตัวมาสู่ขอหลวงพิพิธจึงหาทางเลี่ยงอาสาไปออกทัพที่นอกพระนครด้วยความรักที่มีต่อพัดเฟื่องหลวงพิพิธทนคิดถึงไม่ไหวจึงหนีกลับมาบ้านแต่มาเจอพุทธซ้อนแถมยุให้พัดเฟื่องเนี่ยออกไปเที่ยวกับพระยาอนุชิตเพื่อทำให้หลวงพิพิธเกิดความหึงหวงจนบอกมั่นกับพุทธซ้อนต่อหน้าพัดเฟื่องด้วยความประชดแถมยังเฆี่ยนตีบ่าวไพร่ที่ไม่ดูแลพัดเฟื่องพัดเฟื่องจึงรับไหวแทนหลวงพิพิธตกใจในการกระทำพยายามขอโทษและทายาให้และเอ่ยสารภาพรักทันใดพุทธซ้อนมาเห็นเข้าจึงตัดสินใจวางแผนกับนายจานเพื่อจะได้กำจัดพัดเฟื่องโดยล่อลวงให้พัดเฟื่องเนี่ยออกจากเรือนและจับไปลงเรือสำเภาเพื่อไปขายให้กับจีนบุญเสงแต่หลวงพิพิธและพระยาอนุชิตได้มาช่วยไว้ทัน เมื่อเรื่องจบลงพระยาอนุชิตส่งคนมาขอพัดเฟื่องแต่พัดเฟื่องเลือกหลวงพิพิธพิธีแต่งงานจึงถูกจัดขึ้นพร้อมกับสัญญาแห่งมิติเปิดออกด้วยความรักพัดเฟื่องจึงละทิ้งปัจจุบันและตัดสินใจอยู่ในอดีตเพื่อสร้างครอบครัวกับหลวงพิพิธเวลาผ่านไปพัดเฟื่องมีลูกคนแรกเป็นเด็กชายที่ชื่อว่ากิมจูและกำลังตั้งท้องอ่อนๆและเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อเสียงเรียกแห่งมิติเปิดขึ้น ทำให้เธอต้องจากสามีและลูกที่กำลังอ้าปากรอรับข้าวจากมือแม่อันเป็นที่รักไป พัดเฟื่องกลับสู่ยุคปัจจุบันเธอยอมรับไม่ได้กับการเปลี่ยนแปลงเธอพยายามท่องคาถาให้ตัวเองได้กลับไปอยู่ในมิติเวลาแห่งนั้นใหม่ แต่ก็ถูกปิดสนิทด้วยหินศักดิ์สิทธิ์ถูกทำลายให้แตกไปแล้วเธอยังคงสวดมนต์ท่องคาถาเพื่อให้เธอสามารถจะย้อนกลับไปให้ได้ แต่ก็ไม่มีวันกลับไปได้อีกแล้วจนกระทั่งเจ้าสัวได้นำเอาสมุดบันทึกที่หลวงพิพิธเขียนถึงเธอเอาไว้มาให้เธออ่านสติของเธอจึงคืนกลับมาและยินดีก้มหน้ารับความจริงในชะตากรรมที่โหดร้ายเป็นเรื่องย่อที่สรุปคร่าวๆมาให้อ่านกันโดยนำมาจากเว็บไซต์ของ อาร์ วาย ที เก้า นะคะ แต่ว่าเนื้อหาที่อ่านในหนังสือเนี่ยเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างยาวแล้วก็ลงรายละเอียดค่อนข้างเยอะหนังสือเนี่ยมีความหนาถึงห้าร้อยหกสิบหน้านะคะสำนวนในการเขียนก็ดีมากๆเลยเรื่องนี้เคยถูกนำมาทำเป็นละครช่องสามมาแล้วนะคะยุคนั้นน่าจะเป็นคุณหมิวลลิตาเป็นพัดเฟื่อง แล้วก็มีคุณฉัตรชัยนะคะเล่นเป็นหลวงพิพิธราชเสนาแต่เป็นโศกนาฏกรรมความรักที่จบลงแบบไม่สมหวังแต่ต้องยอมรับว่ากลิ่นอายของการบรรยายเนื้อหาในการย้อนสมัยไปในสมัยกรุงธนบุรีเนี่ยผู้เขียนทำได้ดีมากนะคะสำนวนดีมากๆแล้วก็สามารถเก็บรายละเอียดในเรื่องของบรรยากาศแห่งยุคของกรุงธนบุรีได้ดีเธอมองออกไปเบื้องขวาเมื่อเห็นเวิ้งน้ำไกลออกไปเห็นเรือสินค้าใช่เป็นเรือสินค้าแบบเรือสำเภาที่เรียกกันว่าสำเภาจีนจอดอยู่ในเวิ้งอ่าวสองลำผู้คนที่เดินอยู่บนสะพานแต่งกายดูเหมือนคนไทยสมัยโบราณผู้หญิงส่วนใหญ่ตัดผมสั้นนี่กระมังที่เขาเรียกว่าทรงดอกกระทุ่มใส่จงกระเบนสีจะคล้ายๆกันดูออกสีน้ำตาลหากแต่ค่อนข้างซีดส่วนเสื้อเป็นผ้าที่นำมารัดหน้าอกไว้เธอเห็นชาวจีนที่ผมยาวมัดเปียแบบชาวแมนจูเหมือนภาพยนตร์จีนโบราณด้วยสิ หากแต่ภาพเบื้องหน้าเหมือนเธอจะรำลึกได้ว่าเป็นบรรยากาศเดียวกับภาพพิมพ์หินของฝรั่งเศสซึ่งจัดแสดงอยู่ที่หอศิลป์บรรยากาศเมืองสยามสมัยกรุงธนบุรีทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงเรียกเบาๆอยู่เบื้องหลังเธอเสียงที่ทุ้มกังวานและนุ่มหูที่สุดเท่าที่เธอเคยได้ยินเสียงที่เธอบังเกิดความอบอุ่นอย่างประหลาด แม่เฟื่องตัวเนื้อเรื่องหลักเนี่ยก็จะอยู่ที่ตัวเจ้าสัวนะคะที่เป็นคนที่กุมความลับทั้งหมดจากตระกูลมาจากรุ่นสู่รุ่นเจ้าสัวจุดเทียนในห้องพระเรือนเล็กแสงสว่างจากลำเทียนเล็กๆส่องให้เห็นใบหน้าชายชราผู้นิ่งสงบแววตาที่มุ่งมั่นมองไปยังกล่องกำมะหยี่สีแดงซึ่งเปิดค้างไว้ส่องให้เห็นตราประจำตระกูลที่วางไว้ภายในกล่องซึ่งเจ้าสัวนำมาวางไว้เบื้องหน้าพระพุทธรูปเนิ่นนานใกล้เวลาแล้วขอรับกระผมจะส่งย่าทวดคืนกลับไปกระผมขอให้สัญญา เจ้าสัวกำวัตถุบางอย่างไว้ในอุ้งมือเขาคลายมือออกก่อนยกวัตถุชิ้นนั้นส่องกับแสงวับวามของแสงเทียนสีเขียวเรืองในก้อนหินดำปริศนาก็วาวขึ้นชายชรายิ้มที่มุมปากแววตาส่องประกายแห่งความมุ่งมั่นพัดเฟื่องสตรีผู้ตกอยู่ในความเป็นปริศนาแห่งหินสีดำนิยายเนี้ยนอกจากจะบ่งบอกถึงเรื่องราวที่เข้มข้นเกี่ยวกับความรักของพระนางแล้วนะคะนิยายเรื่องสู่ฝันนิรันดรเนี่ยยังเป็นนิยายที่ บอกเล่าถึงเค้าโครงของประวัติศาสตร์ในยุคของกรุงธนบุรีได้ดี จะมีสำนวนอันนึงนะคะที่พูดถึงเกี่ยวกับที่ไปที่มาของพระเอกของเรื่องนะคะก็คือหลวงพิพิธราชเสนาเนี่ยหลวงพิพิธราชเสนาเป็นน้องชายที่เกิดแต่นางอั้นและจูกิมผู้เป็นบิดาที่มีอาชีพค้าข้าวสารล่องเรือจากเมืองสามโคกไปขายที่สุพรรณบุรีและอยุธยาครอบครัวของนางมีบุตรน้อยเพียงสำลีและหลวงพิพิธซึ่งมีชื่อเดิมว่าจูไทบิดานั้นรักจูไทมากสอนกิจการค้าให้แต่จูไทมิสนใจเท่าใดนักประกอบกับนางอ้านผู้มารดาเป็นพระญาติกับพระชนนีแห่งพระเจ้ากรุงธนบุรี เมื่อคราที่กรุงศรีอยุธยาเสียแก่พม่าบ้านเมืองเดือดร้อนไปทุกหย่อมย่าจูไทและลูกหลานจีนก็เข้าร่วมสู้รบกับพระยาตากสินเมื่อครั้งตีฝ่าวงล้อมพม่าไปยังหัวเมืองชายทะเลฝั่งตะวันออกและร่วมกลำศึกคลาเข้ายึดเมืองจันทบุรีแต่เหตุที่จูไทได้กินตำแหน่งเป็นหลวงพิพิธราชเสนาก็เมื่อคลาปากน้ำเมืองตราดจูไทร่วมลงไปปราบนายเรือสำเภาจีนที่กระด้างกระเดื่องเคียงข้างพระวรกายพระยาตากทั้งทางที่เรือสำเภามีขนาดใหญ่ทั้งกำลังคนและอาวุธจัดมาเต็มลำเรือแต่ด้วยพระปรีชาแห่งพระเจ้าตากสินทั้งกำลังใจที่ไม่ถอยของทหารที่ร่วมรบทำให้ได้ชัยชนะอีกทั้งจูไทก็ช่วยติดต่อกับเรือสำเภาจีนที่เข้ามาค้าขายและเป็นผู้จัดหาเสบียงกลางทั้งเงินตราช่วยหนุนทัพจึงเป็นที่วางใจแก่พระเจ้าอยู่หัวกรุงธนบุรีจึงแต่งตั้งกินตำแหน่งหลวงพิพิธเจ้ากรมท่าช่วยงานพระยาราชาเศรษฐีส่วนนางสำลีนั้นได้ออกเรือนไปกับนายทองมากซึ่งมีอาชีพทำสวนอยู่ที่บางล่างก่อนจะเสียกรุงและอาศัยอยู่จบจนวันนี้การสอดแทรกประวัติศาสตร์ที่เป็นเนื้อหาความรู้เข้าไปในในแต่ละช่วงชีวิตของตัวละครเนี่ยผู้เขียนทำได้ดีมากนะคะทำให้ผู้อ่านเนี่ยไม่รู้สึกว่าเราเหมือนเราอ่านตำราประวัติศาสตร์แต่เป็นการสอดแทรกให้เราอินไปกับเนื้อหาที่อยู่ในบรรยากาศของยุคนั้นจริงๆซึ่งตรงนี้ยอมรับว่าผู้เขียนทำออกมาได้ดีมากเลยค่ะเลยทำให้ผู้อ่านเนี่ยรู้สึกเลยว่ายุคสมัยของกรุงธนบุรีเนี่ยเป็นยุคสมัยที่ค่อนข้างจะ ไม่ได้อู้ฟู่ไม่ได้ ร่ำรวยเหมือนอย่างในยุคของกรุงรัตนโกสินทร์หรือกรุงศรีอยุธยาในยุคที่รุ่งเรืองที่ผ่านมานะคะเพราะว่าเป็นรอยต่อของยุคที่บ้านเมืองในสยามหรือเมืองไทยเนี่ยเราเจอการกลำศึกจากตอนที่เราถูกเผาเมืองในการที่กรุงแตกของอยุธยาครั้งที่สองแล้วก็บ้านเมืองเราก็ค่อนข้างจะระส่ำระสาย การปกครองการวางรากฐานใหม่ในเมืองที่ฟื้นตัวเนี่ยต้องเรียกว่า ทำให้เราสำนึกใน บุญคุณของพระเจ้าตากสินมหาราชมากๆนะคะแต่สำหรับหนังสือเรื่องสู่ฝันนิรันดรเนี่ยปัจจุบันผู้อ่านไม่แน่ใจว่ามีการซื้อหนังสือไปตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์ค่ายไหนบ้างแล้วนะคะเพราะว่าหนังสือเป็นหนังสือที่ค่อนข้างหายากเหมือนกันแล้วก็ไม่ค่อยเจอว่าวางแผงขายตามท้องตลาดเท่าไหร่ ในส่วนของ อีบุ๊กนี่ก็ยังน่าจะยังไม่เคยเห็นเลยนะคะ หากจะมีซื้อขายกันได้จริงๆก็น่าจะเป็นร้านเช่าหรือไม่ก็ ตามหนังสือมือสองน่าจะยังมีอยู่ หากใครมีโอกาสก็แนะนำนะคะ สู่ฝันนิรันดร เป็นนิยายพีเรียดที่ไม่น่าพลาดอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะ เชียร์ค่ะ